สวัสดีวันปีใหม่พา ให้บรรดาเราท่านรื่นรม ฤกษ์ยามดีเปรมปรีชื่นชม ต่างสุขสม
สวัสดีปีใหม่ค่ะ สวัสดีกับอาจารย์เจนเทียนมงคลจักรวาลนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆคนและสวัสดีลูกศิษย์นะคะ ช่องทางนี้เป็นช่องทางแห่งความรัก แล้วก็ช่องทางแห่งความร่ำรวยนะคะ ที่เราได้มาเจอกัน และอยู่ร่วมกันมาถึง สี่ ปีแล้วนะคะ ปีนี้ก็เป็นปีทองของเราทุกๆคนนะคะ ปีกระต่ายนะคะ ขอให้อำนาจบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ คุ้มครองให้ทุกๆท่านนะคะ เอฟ ซี ที่น่ารักของอาจารย์นะคะ ให้ร่ำรวยรุ่งเรืองโชคดี สุขภาพแข็งแรงคิดการสิ่งใดก็สมความมุ่งมา่ปรารถนา จะทำการค้าการขายจะเดินทางไปต่างประเทศ ไม่ว่าจะติดต่อการสื่อสารที่ใดก็มีแต่ความสำเร็จ ความรุ่งเรือง ความร่ำรวยเป็นที่รักของมนุษย์และเทวดา ขอให้เกิดปาฏิหาริย์กับชีวิตทุกๆคนนะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ Happy New Year
สุขเกษมเรมปรี สวัสดีวันปีใหม่เธอ